จิ๋มมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชมีพ่อเป็นนักหนังสือพิมพ์และนักแสดงชื่อดังสุเทพเหมือนประสิทธิเวชสิงโตหึ่มหึ่มชมพูชูพวงติ๊กบางพลัดและปรัชนีร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นนามปากกาของสุเทพ สมัยเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ด้วยความหล่อเหลาทำให้เขาได้เป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ของช่องสี่บางขุนพรหมรุ่นแรกๆซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับสะอาดเปี่ยมพงสารอารีนักดนตรีสุพรรณบุรณพิมพ์สมจินธรรมทัศน์ก่อนกระโดดไปเล่นหนัง สุเทพเหมือนประสิทธิเวชอายุ ยี่สิบสี่ ปีได้ลูกสาวหนึ่งคน ต่อมาเธอคนนี้ได้กลายเป็นนักแสดงและผู้จัดละครระดับตำนาน สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จิ๋มมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชลืมตาดูโลกเธอเป็นลูกสาวที่เกิดมาท่ามกลางความสำเร็จในหน้าที่การงานและความมีชื่อเสียงของผู้เป็นพ่อสุเทพเหมือนประสิทธิเวชพ่อเล่นหนังเรื่องแรกชะตารักตอนเธออายุห้าขวบพ่อเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมตอนเธออายุแปดขวบเรียนอยู่ชั้นป สอง ที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์พ่อทำงานเป็นนักหนังสือพิมพ์ตอนกลางวันพอตกเย็นก็ขับรถไปรับลูกสาวที่โรงเรียนเพื่อติดไปถ่ายละครที่ช่องสี่บางขุนพรหมด้วยเด็กหญิงจิ๋มมยุรฉัตรจึงเป็นที่รู้จักของทุกคนในกองถ่ายเป็นอย่างดีทั้งสะอาดเปี่ยมพงสารอารีนักดนตรีสุพรรณบุรณพิมพ์สวลีภกาพันธ์เป็นต้นเด็กๆทั่วไปล้วนอยากไปสัมผัสที่กองถ่ายดูสักครั้งในชีวิตแต่เด็กหญิงจิ๋มมยุรฉัตรเห็นจนชินเธออยากประกวดนางงามมากกว่าอภัสราหงสกุลนางงามจักรวาลคนแรกของไทยคือแรงบันดาลใจของเธอจบม สาม แล้วเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนพาณิชย์พระนครวันชัยอรรถเวชวรวุฒิที่อาจินปัญจพันธ์เคยเขียนถึงว่าแชมป์นักหาโฆษณาทีวีคนเดียวในโลกที่สรรพากรต้องมาตั้งโต๊ะเก็บภาษีเขาเป็นฝ่ายขายของช่องสี่บางขุนพรหมได้ชวนจิ๋มมยุรฉัตรมาช่วยงานฝ่ายขายเธอจึงมีเงินเดือนขณะยังเรียนไปด้วย ช่วงทำงานที่นี่จิ๋มมยุรฉัตรได้แอบพ่อไปประกวดนางงามพ่อจับได้เลยให้ถอนตัวทันทีด้วยเหตุผลว่าไม่อยากให้ลูกสาวไปใส่ชุดว่ายน้ำให้ใครเห็นแต่การประกวดนางงามวชิราวุธให้ใส่ชุดไทยคุณพ่อสุดห่วงลูกสาวคนนี้จึงอนุญาตให้ประกวดได้จิ๋มมยุรฉัตรมองว่าถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตแม้ไม่ได้รับรางวัลอะไรก็ตาม จบจากโรงเรียนพาณิชย์พระนครอยากเป็นแอร์โฮสเตสและได้ไปศึกษาต่อด้านเลขานุการที่ประเทศนิวซีแลนด์เรียนจบมายังไม่ได้ทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมีเพียงงานถ่ายแบบโฆษณาบ้างประปรายด้วยการอกหักมาหมาดๆจึงทำให้เธอยังไม่อยากทำอะไร สะอาดเปี่ยมพงสารชวนไปเล่นหนังเรื่องเขาใหญ่ของนงลักษณ์โรจนธรรมคนละครโทรทัศน์ที่หันมาเอาดีทางด้านสร้างหนังเธอรับปากจะไปเล่นแต่สุดท้ายหนังเรื่องเขาใหญ่ก็มีอันต้องพับโครงการไป ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มารรักหนังเรื่องแรกของจิ๋มมยุรฉัตรเล่นคู่กับไพโรจน์ใจสิงห์ของผู้สร้างมัณฑนาโมรากุลเธอได้สะอาดเปี่ยมพงสารเป็นครูการแสดงคนแรกของเธอและเพราะคุกคีกับกองถ่ายมาตั้งแต่เด็กๆจึงไม่ได้มีอาการประหม่าหรือตื่นเต้นแต่อย่างใดกลับแสดงได้ลื่นไหลราวกับมืออาชีพ พอถ่ายทำหนังเรื่องมารรักจบไปไม่กี่วันเศรษฐีตุ๊กตาทองอย่างวิจิตรคุณาวุฒิได้มาล็อกตัวเธอทันทีเพื่อให้ไปเล่นหนังเรื่องน้ำเซาะทรายหนังสุดดราม่าที่เธอต้องรับบทเมียหลวงที่สามีที่รับบทโดยนาถภูวนัยไปแอบมีอะไรกันกับเพื่อนรักของภรรยาที่รับบทโดยวันดีศรีตรังนักแสดงสาวผู้อาภัพหนังเรื่องน้ำเซาะทรายได้สร้างปรากฏการณ์คำด่าที่ถูกนำมาใช้จนถึงทุกวันนี้สำหรับคนที่แอบมีอะไรกันกับสามีของชาวบ้านคำคำนั้นก็คือคำว่าช็อกกาลี หนังเรื่องแรกของเธอคือเรื่องมารรักเข้าฉายวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกเป็นหนังที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่เรื่องน้ำเซาะทรายฉายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเธออย่างท่วมท้นตอนนั้นเธออายุ ยี่สิบสี่ ปีกลายเป็นนักแสดงหน้าใหม่แนวใหม่ของวงการที่เหมาะกับบทเมียหลวงมากที่สุดในยุคนั้น บุคลิกแรงๆหน้าตาดุดันแววตาแข็งกร้าวน้ำเสียงห้าวทรงพลังบทส่วนมากของจิ๋มมยุรฉัตรที่เธอได้รับจึงมักเป็นหนังดราม่าชีวิตรักหนักหน่วง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีหนังเข้ามาหลายเรื่องเช่นพิศวาสนิทราสายันคุณหญิงนอกทำเนียบที่วาหวามวิมานดาราปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ฉลองภักดีวิจิตรชวนเธอไปเล่นหนังบู๊การถ่ายทำที่โหดหินโหนสลิงปีนหน้าผาแถมเธอยังว่ายน้ำไม่เป็นแต่ผู้กำกับจอมดุยังให้เธอลงน้ำทะเลกลายเป็นประสบการณ์การทำงานที่ยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตการแสดงของเธอ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เรื่องป่ากามเทพจิ๋มมยุรฉัตรรับบทสาวแก่เลี้ยงต้อยเด็กหนุ่มอย่างสรพงษ์ชาตรีแต่เด็กหนุ่มไปรักสาวอื่นบทแรงได้ใจคนดูส่งผลให้เธอคว้ารางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมาครองได้สำเร็จ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชสมรสกับโยธินนนคร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เธอยุติการแสดงหนังลงก่อนจะให้กำเนิดลูกสาวจ๋ายศศินีนนคร ซึ่งต่อมาลูกสาวคนนี้ได้เจริญรอยตามผู้เป็นแม่เป็นผู้จัดละครชื่อดังหลังคลอดลูกสาวคนแรกจิ๋มมยุรฉัตรหันมาดีทางเล่นละครโทรทัศน์ประเดิมเรื่องแรกคือเรื่องพรสีเลือดของผู้จัดอดุลกรีนออกอากาศทางไทยทีวีสีช่องสาม เล่นละครเรื่องแรกก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเข้าจนได้ในเรื่องนี้จิ๋มมยุรฉัตรได้รับบทเหมือนแม่มดเข้าฉากมีกองไฟอยู่ตรงหน้าต้องร่ายมนต์คาถาเพื่อให้ไฟลุกโชนแต่ก็ปรากฏว่าทีมเอฟเฟกต์เกิดทำพลาดเอฟเฟกต์ระเบิดใส่หน้าเธออย่างแรงจิ๋มมยุรฉัตรถูกหามส่งโรงพยาบาลโดยด่วนและต้องพักรักษาตัวนานถึงสิบวัน กว่าอาการบาดเจ็บจะค่อยๆทุเลาลงและกลับมาแสดงต่อจนจบเรื่อง เธอมองว่าเล่นหนังมักโดนเช็คเด้งแต่เล่นละครได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าพอมีลูกจิ๋มมยุรฉัตรจึงเริ่มหางานมั่นคงเพื่อยึดเป็นอาชีพนั่นก็คือการเป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ ครั้งหนึ่งนักข่าวได้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของเธอจิ๋มมยุรฉัตรได้ตอบว่าเธออยากเป็นผู้จัดละครเรื่องนี้ไปถึงหูของประชามาลีนนท์ผู้ใหญ่ของช่องสามจึงเรียกไปพบและได้ให้โอกาสเธอเป็นผู้จัดละครครั้งแรกแต่ไม่ง่ายเลยเธอถูกเจ้าของบทประพันธ์หลายคนปฏิเสธที่จะมอบลิขสิทธิ์เรื่องให้เธอไปทำละครและบอกกับเธอด้วยประโยคที่ทำให้เธอชาไปทั้งตัวและน้ำตาถึงกับตกในว่าอย่าเลยให้คนอื่นเขาทำดีกว่า สรินทิพย์สิริวัลดารานักแสดงคนดังของวงการที่ตอนนั้นจะเตรียมทำหนังเรื่องอีพริ้งคนเริงเมืองอยู่พอดีแต่ก็ไม่ได้ทำเลยแนะนำให้เธอทำเรื่องนี้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คนเริงเมืองฉบับอูมวิยดาอุมารินเป็นละครเรื่องแรกของจิมมยุรฉัตรในฐานะผู้จัดกลายเป็นละครหยุดเมืองโด่งดังเป็นพลุแตกจนต้องนำไปสร้างเป็นหนัง ประชามาลีนนท์เจ้าของช่องสามไว้ใจให้จิมมยุรฉัตรเป็นผู้จัดละครเรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องดงมนุษย์ละครแหวกแนวตลาดให้สะอาดเปี่ยมพงสารเป็นคู่เกกับตู่นพลกมรชุนละครประสบความสำเร็จอย่างสูงการถ่ายทำละครตอนนั้นยากมากเพราะต้องถ่ายในห้องส่งทุกฉากทุกซีนต้องเซตขึ้นมาใหม่เพราะยังไม่มี ซี จี หรือคอมพิวเตอร์กราฟิกเข้าช่วยทุกอย่างจึงดูยุ่งยากไปหมดจิมมยุรฉัตรในฐานะผู้จัดละครต้องเสียน้ำตาไปไม่รู้ต่อกี่หยดกว่าจะสำเร็จได้ท้อแต่ไม่ถอดใจเธอมีไก่วรายุทธมิลินทจินดาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นผู้จัดที่มีชื่อเสียงอีกคน มยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชหย่าร้างกับโยธินนนคร สมรสอีกครั้งกับนฤทธิ์อหมัดจุลาได้กำเนิดลูกชายหนึ่งคนเจ็ดณัฐพงษ์อหมัดจุลาเป็นผู้จัดละครชื่อดังเช่นกันกับพี่สาวจ๋ายศศินีนนครแต่ละครของเจ็ดณัฐพงษ์มักเป็นละครสีเขียวคือสามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย จิ๋มมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชเธอคืออีกหน้าประวัติศาสตร์วงการบันเทิงไทย ขอให้มีความสุข มากมายครับ